คุ้มแข็งแรง สบายเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ เราได้นอนโซฟาเอน หนังสือเล่มหนึ่งหลับบนโซฟาเนี่ยสุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู โซฟาแบบหนึ่งที่นั่งปรับเอนนอนนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โซฟาตัวนี้ผมสั่งมาจาก lazada นะฮะ ราคาประมาณ 2,600 นะฮะ ค่าจัดส่งเนี่ย300 บาทนะครับ ก็ ประมาณ 2,900 นะฮะรวมส่งนะฮะ เป็นโซฟาหนึ่งที่นั่งปรับเอนนอนได้นะครับ ผมซื้อมาจากร้านโฮมฮักนะครับนี่นะฮะ แล้วก็สีบราวน์นะฮะ เป็นหนัง PU นะครับ ไซส์ 70 คูณ 90 คูณ 102 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้บ้านเรายังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้บ้านเรายังไม่เสร็จ ตอนแรกก็กะว่าจะรีวิว แบบบ้านสวยๆนะฮะ แต่เราสั่งมาก่อน แล้วก็แกะเช็คสินค้าเผื่อกลัวมีปัญหานะฮะ ก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ ตัวนี้จะเป็น โซฟาปรับเอนนอนนะฮะ แต่ปรับเอนนอนแบบ เขาเรียกอะไรอะแมนนวล มันจะมีอีกแบบหนึ่งแต่ราคาสูงกว่านี้หลายหลายพันกว่านี้ครับ เป็นแบบ มือดึงปุ๊บแล้วมันจะยืดออกฮะ แต่ตัวนั้นหลายพัน อันนี้เราเอาแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่โอ้โหออกไง เปิดออกมา ก็จะมี นี่นะฮะ สีน้ำตาลของเรา
น่าจะเป็นพนัก
น่าจะเป็นพนัก
สิ่งที่หนึ่ง
ชิ้นที่หนึ่งนะฮะ มันใหญ่นะฮะเนี่ย ชิ้นที่หนึ่ง
โอ้ย เห็นปะ ไม่ไหว
เอาแล้ว เดี๋ยวอันนี้แอบก่อน เดี๋ยวล้มเสียหาย ยังไงถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปนี้นะฮะ มาดูคลิปโซฟา ก็ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาดูบ้านสวยๆ คลิปบ้านฉันสร้างจากโครงเหล็กนะครับ ขอโปรโมทไว้เลยนะครับ โปรโมทไว้สักหน่อยนะ โอ้ย ไม่ออกแล้วนี่ ต้องคว่ำเลย
เดี๋ยวให้ลูกช่วยไป
มาตากล้องมาเลย ให้ตากล้อง เดี๋ยว
มันใหญ่มันใหญ่
มันใหญ่ ก็จะคว่ำ
ตะวันประคองไว้
ตะวันมาอยู่ตรงนี้ มันจะคว่ำเลย ระวังนั่น
เบาๆเบาๆเบาๆ อันนี้แกะกันแบบสดๆเลย
สดๆเลย อยากจะแกะแบบบ้านสวยๆก่อนให้เสร็จแล้วจะ รีวิวแต่เช็คสินค้าก่อน กลัวมีปัญหา
โอ้ย
โอ้โห กล่องเริ่มเลย
แค่กล่องก็เต็มบ้านแล้ว
นี่นะหาได้ตากล้องมาช่วย ในกล่องก็จะมีคู่มือ เป็นคู่มือการประกอบนะครับเดี๋ยวดู ต้องดูแล้วประกอบ อ๋อนี่ โอเคนะฮะ เขาก็จะมีกล่องเขาก็จะเป็นขาของเราขาที่สำหรับใส่โซฟาฐานด้านล่างนะครับ ในกล่องนี้นะฮะ นี่ นี่ขา
สี่ข้าง
สี่ข้างครบแล้วเขาก็จะมีรูน็อตอยู่แล้ว
อ๋อเขามีอยู่แล้ว
เราก็ไขเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลย
อ๋อแบบหมุนได้เลยไม่ต้องเจาะไม้
หมุนได้เลยใช่ไม่ต้องเจาะใหม่ หมุนได้เลยเขามีตะวันหมุนเข้า หมุนจนสุดอะจนตึงมือเลยอะมันจะสุดหมุนได้สุดจนตึงมือเลย นี่ เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรใช้มือเราตึงๆมือก็พอ
โอเค
พอเราหมุนปุ๊บอันนี้ผมทำตามขั้นตอนเลยนะผมทำตามขั้นตอนที่เขา บอกแบบมาเลย
นี่ได้ตัวแล้ว
ได้ตัวมาแล้ว
ใช่ไหม เหลือติดผนัง
ผนัง
พนักไม่ใช่ผนัง
พนักพิง
พนักพิง
พนักพิงเขาให้เสียบลงได้เลย
อ่ะลองดู
เอาตัวนี้ออกเขาจะหุ้มมา
มันจะมีเหมือนเป็นเขี้ยวเหล็กเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือพนักพิง
พนักพิง เขาก็จะมีเหล็กตรงนี้ นี่มีเหล็ก
เอาไว้เสียบกับไอ้เหล็ก
ไว้เสียบ
กับตัว
กับตัวที่โซฟาเดี๋ยวไปดูเหล็กที่โซฟาให้ดู
ที่นั่ง
นี่ครับเหล็กที่โซฟาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับแม่ เราก็ รูนี่เลยเราก็เสียบให้ตรงรู นี่
นี่ก็เป็นเก้าอี้แล้ว
ถ้าเกิดที่ผมเคยไปดูตามโฮมโปรหรืออะไรแบบเนี้ย ประมาณ 5,000 กว่านะมันเขาจะมีที่ดึงตรงนี้
อ่าใช่
สมมุติเรานั่ง เขาจะมีที่ดึงตรงนี้
อืม
แล้วตรงขามันก็จะเด้งออก
อ
แต่อย่างนี้
ืม อัตโนมือ
เราใช้ อัตโนมือ เราใช้มือดึง นี่ อ๋อ ไม่ต้องดึงก็ได้
ใช้ทะ ใช้ข้างหลังอุ้ย <laughs> เดี๋ยวได้ อ๋อรู้แล้ว ใช้หลังดัน
ใช่ใช้หลังดันไม่ต้องมือดึงพูดผิด
ใช้หลังดันปุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อน
มันน่าจะมีตัวล็อกปะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวไปดูหลังก่อน
<laughs> พิงพิงไปหงายสอง
ข้างหลังเขาก็จะมีแผ่นตัวนี้ปิดเพื่อจะปิดเพื่อความเรียบร้อยแต่เมื่อกี้เนี้ยที่เราลองนั่งอ่ะ ไอ้ตรงล็อกเหล็กมันไม่เข้ากันที่เมื่อกี้นี้นะฮะต้องเพื่อนๆต้องดูดีๆนะฮะ
อือ
อันนี้ผมทำให้เข้ากันได้แล้ว
อืมมันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ
ตอนนี้ ใช่เมื่อกี้เราเสียไปเราทำด้วยคนเดียวไงถ้าเกิดเพื่อนๆทำก็คือมีคนดูด้านหลังละกันเมื่อกี้ผมเสียบลงไปเลยมันไม่ลงล็อก
อืม
นี่ด้านหลัง
อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วใช่ไหม
ประกอบเสร็จแล้วพร้อม
พร้อมนั่ง
นั่ง นี่เขาก็จะเป็นมีผ้าปิดอย่างนี้
อ่ะลองให้เพื่อนๆดูดีว่ามันลองโยกผนังดูดิแข็งแรงไหม
เพื่อความ แข็งแรง
พอมันเข้าล็อกของมัน
เข้าใช่เข้าล็อกแล้วมันแข็งแรงเมื่อกี้เรานั่งแล้วมันเอียง
อ่ะ อ่าโอเค
นี่รีวิวจนร้อนเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นิดนึงนะร้อนร้อนไปหมดแล้วตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปบ้านฉันสร้างจากโครงเหล็กด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูสักหน่อย
นี่เดี๋ยวลองนั่งดู เดี๋ยวมี
จะ มีคนอยากนั่งแล้ว โอ้ยโอ้ย
หนักเอาเรื่องกันนะเนี่ย ผมตัวใหญ่
อ่ะโอเคแค่อย่างนี้แหละเอียงอย่างนี้ไงเอียงแบบเมื่อกี้
เอียงอย่างนี้นะ
เออเอียงแบบเมื่อกี้จะได้รู้เลย
นี่ บ้านก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยตอนนี้ ยืดตัวไป
เตะ โอเคโอ้ย
นะ
นี่
นี่
พอข้างหลังดันปุ๊บข้างหน้าเท้าจะกระดกขึ้นทันที
ได้นอนไม่ต้องเกรงลูกนอนได้เลยนี่เห็นไหม น่าสบายเห็นไหม
นี่แหละที่นอนพ่อ
ใช่ นี่แหละบางที
อ่ะแต่พอเราจะเก็บปุ๊บ
เราเก็บปุ๊บ
อ่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นี่ไงได้นะลองเอาขาหุบเข้าได้ไหม
อุ้ย อ่ะ ไม่หรอก
มันต้องใช้แรง
อาจจะน้ำหนักยังไม่ได้
นี่ ใช่ถ้าเด็กยังขายังแรงไม่ถึงเดี๋ยวดูพ่อทำให้ดู
อ่ะ อ่ะโอเคลุก ต่อไปพรีเซนเตอร์คนต่อไป
มาแล้วจัดไป นี่
อันนี้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง120โล
นี่ โอ้โหนี่สบายมาก
สบายไหม
สบายอุ้ยแต่ร้อน
อ่ะ
รีวิวจนร้อนเลยตอนนี้
อ่ะโอเคลองดู
นี่เดี๋ยว
หนึ่ง
ไม่โยก
นั่งคือสบายเห็นไหมแข็งแรงแข็งแรงไม่โยก
ไม่โยกนะ ไม่โยก
อ่ะ
ผมตัวใหญ่นะนี่ไม่โยกแข็งแรงแต่หนังอาจจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ PU ตัวนี้ก็โอเคตามราคาแล้วกัน
อืม
แต่อย่างที่บอกผมเคยไปลองที่ โฮมโปร
โฮมโปร
เขาจะมีตัวก้านดึงตรงนี้ดึงป๊อกขาที่มันจะดีดเลย
ขาจะยืด อ่า
ดีดแล้วพนักพิงมันยังไม่ลงนะ
อ่า
ถ้าเราเอนไปมันจะลงที่โฮมโปรนะ
อ่า
5,500 ไม่ไหว <laughs> เอาแบบนี้เอาแบบแมนนวลแล้วกัน
อ่าโอเค โอเค
อ่ะไป
เริ่ม ยืดหนึ่งดันก้น
แล้วอาจจะใช้มือช่วยด้วยนะอันนี้ไม่รู้ถูกวิธีหรือเปล่านะ
อ่า อ่า
นี่ โอ้โห
นี่
นี่
ได้องศาคือนอนอย่างนี้ได้เลย
โอ้ยสบาย
อุ้ยอย่างนี้แบบ ร้านเสริมสวยเนาะก็ใช้ได้
โอ้สบายอ่ะเพื่อนๆไปซื้อนะเนี่ย
เออ มันแข็งแรงไหมคือแบบพอ
แข็งแรงนี่ นี่ไม่ดิ้น
โอ้ เอ๊ะ
นี่ จะพังก็คืนนี้เหรอ นี่อุ้ยแข็งแรงแข็งแรงโอ้โหสบาย นี่
อ่ะโอเคพอจะเก็บเท้า
เก็บเท้าปุ๊บนี่ปุ๊บ
มันอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะมันอาจจะแบบไม่ได้นุ่มนวล
ใช่มันเป็นแมนนวล
มันอาจจะไม่นุ่มนวล
เดี๋ยวลองทำใหม่เมื่อกี้อาจจะ
อ่ะ สเต็ปของเขา
อ๋อไม่ต้องใช้มือยันก็ได้เราใช้ตรงนี้ใช้
คือใช้หลังกับก้น
ใช้เหยียดใช้หลังแล้วเอนไปเลย
อ่า
โอเคเดี๋ยว เก็บใหม่เมื่อกี้ครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สอง
อ่า อ่า อาจจะดีขึ้น
นี่
อ่า
ปึ๊บนี่เอาขา
อ่าขาขาหุบลงดันลง
ใช้เก่ง ปึ๊บ
โอเค
โอ้ สบายมาก
อ่ะ เชิญคุณลูกอีกรอบนึงค่ะ
เดี๋ยวสบายมากซื้อ คือบางที <laughs> แย่งกันแล้ว
<laughs> ฮะ
แย่งกันแล้วพ่อจะรีวิวอยู่เลย
อ่ะลอง อ่ะลองดู
ลองเอียนเลย
ดันก้น อ่ะอันนี้คือเขาเด็กเนาะน้ำหนักอาจจะยังน้อย อาจจะยังไม่มีแรงส่งมากอ่ะไม่เราจะเอาแค่นี้ก็ได้
แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้
เนี่ยก็ยืดเท้าแค่นี้ก็สบายแล้ว ถูกป่ะอย่างนี้สบายยังลูก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมอย่างนี้สบายละ เราอยากเอนนอนเราก็ต้องดันไปอีกอ่ะ
เดี๋ยวพ่อช่วย
<laughs> แรงไม่มี
เนี่ย
นี่เด็กก็สบายเลย
สบายเลย นะ
ลูกสูงประมาณ100เกือบ150เนาะ เมื่อกี้ คุณตุ้ยเขาสูงประมาณ180
177
177อ่ะ ก็ยังได้อยู่
ได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวพ่อจะ นี่โอ้สบายสบาย
สรุป สรุปว่าคุ้มไหม
คุ้ม สลบเลย คุ้มค่า 2,900 ซื้อเถอะ ไม่ได้อะไรจากร้านค้านะร้านโฮมฮับผมไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดโฮมฮับมาดูก็ส่งอะไรมาให้รีวิวก็ได้เดี๋ยวรีวิวให้ส่งมาให้ใช้ฟรี ไม่ได้สปอนเซอร์เลยจะซื้อเอง คุ้มแข็งแรง สบายเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ เราได้นอนโซฟาเอนหนังสือเล่มหนึ่งหลับบนโซฟาเนี่ยสุดยอด ยังไงก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับขอบคุณที่ รับชมแล้วก็กดติดตามนะฮะ แล้วก็ฝากคลิปด้วยบ้านฉันสร้างจากโครงเหล็กใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ถ่ายได้เพื่อนดูก่อน นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดซับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโซ้ยแหลกด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับขอบคุณครับ